สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Top Game Thailand ในเกม Diablo สี่ นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสรุปนะครับรายละเอียดที่ทุกคนควรทราบนะครับเรื่องของซีซั่นหนึ่งที่กำลังจะเริ่มต้นนะครับประเด็นหลักๆที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะครับก็คือว่าสำหรับตัวละครหลักของเราเนี่ยที่เราได้ทำการเล่นไปแล้วนะครับแล้วพอเราไปสร้างตัวละครใหม่ที่เป็นตัวละครซีซั่นเนี่ยมันมีอะไรที่ตามไปแล้วก็มีอะไรที่ไม่ตามไปบ้าง แล้วก็มีหัวข้อไหนบ้างที่ผมแนะนำว่าควรจะรีบเคลียร์ให้จบก่อนที่ซีซั่นจะเริ่มต้นนะครับ ก่อนจะไปฝากกดไลค์กดแชร์เช่นเคย แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวกลับมาพบกันหลัง intro ครับ
Don't involve money, then I don't accept.
อย่างที่ทุกคนทราบกันอยู่แล้วนะครับ เมื่อซีซั่นหนึ่งเริ่มต้นเนี่ยเราจำเป็นจะต้องสร้างตัวละครใหม่เพื่อที่จะเล่นใหม่ ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นตัวละครซีซั่นนะครับ แล้วก็ตัวละครเก่าของเราเนี่ยมันจะเรียกว่าเป็นตัวละครที่อยู่ใน Eternal Realm ซึ่งตัวละครทั้งสองกลุ่มนี้นะครับมันก็เรียกได้ว่าอยู่คนละเซิร์ฟเวอร์ก็ว่าได้นะครับเรียกง่ายๆ แล้วก็เมื่อจบในแต่ละซีซั่นนะครับตัวละครประจำซีซั่นนั้นๆเนี่ยจะถูกย้ายกลับมาอยู่รวมกับตัวละครใน Eternal Realm ผมขออนุญาตเรียกแบบเข้าใจง่ายๆ ก็คือเป็น เอส เอส ศูนย์ กันแล้วกันนะครับเผื่อหลายคนแบบฟัง Eternal Realm อาจจะไม่เข้าใจ ก็คือว่าในปัจจุบันนี้ที่เรากำลังเล่นกันอยู่เนี่ยผมเรียกว่าเป็น เอส เอส ศูนย์ กันแล้วกัน แล้วก็ซีซั่นหนึ่งที่กำลังจะเปิดวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมเนี่ยเรียกว่าเป็น เอส เอส หนึ่ง สำหรับตัวละครใน เอส เอส ศูนย์ ที่เพื่อนๆทุกคนได้เล่นกันไปแล้วนะครับ มันก็จะมีหลายๆคอนเทนต์นะครับที่มันสามารถติดตามตัวละครเราไปเมื่อเราสร้างตัวละครใหม่ในซีซั่นหนึ่งได้นะครับ ซึ่งผมจะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้นั่นเองนะครับ อย่างแรกเลยที่จะตามไปนะครับก็คือพวก cosmetic ต่างๆ นั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆเปิดตู้เสื้อผ้าดูเนี่ยมันก็จะมีพวกแฟชั่นแฟชั่นอะไรที่เราปลดล็อกไปแล้วใช่ไหมครับ อันนี้เนี่ยมันก็จะตามไปด้วยรวมไปถึงพวก cosmetic ที่เราได้ทำการแบบเติมเงินซื้อมานะครับไอ้ตรงนี้ก็จะตามไปด้วย ก็ตรงนี้ไม่ต้องกลัวว่าเสียเงินซื้อ costume มาแล้วแล้วจะไม่สามารถใช้ได้นะครับ ตามไปแน่นอนส่วนหัวข้อต่อมาที่จะตามไปในตัวละครซีซั่นด้วยนะครับก็คือพวกม้าแล้วก็เกราะม้าแล้วก็ trophy ต่างๆ นั่นเองนะครับใครที่แบบว่าเติมเงินหรือว่าได้รับม้า drop มาจากคอนเทนต์ World Boss Legion อะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็มันจะตามไปเลยนะครับแต่มีข้อแม้นิดนึงนะครับว่าในตัวละครหลักของคุณเนี่ยจะต้องเล่นถึง quest ที่มันปลดล็อกม้าซะก่อนนะครับแล้วเมื่อคุณทำการสร้างตัวละครใหม่ในซีซั่นเนี่ยคุณก็จะสามารถขี่ม้าได้ตั้งแต่เลเวลหนึ่งเลยนะครับสำหรับหัวข้อต่อมาที่จะตามไปนะครับก็คือแผนที่นะครับสำหรับใครที่เล่นตัวละครหลักจนแบบว่าเปิดแผนที่ครบแล้วหรือว่ายังไม่ครบก็ตามนะครับมันจะส่งผ่าน progression ในเรื่องของแผนที่เนี่ยไปต่อให้ในตัวละครซีซั่นหนึ่งโดยอัตโนมัตินะครับแต่ว่ามีข้อแม้นิดนึงนะว่าหลังจาก patch อัปเดตวันที่ สิบแปด กรกฎาคมย้ำนะครับ หลังจาก patch อัปเดตวันที่ สิบแปด กรกฎาคมคุณจำเป็นจะต้องล็อกอินในตัวละครที่มี progression ของตัวละครเนี่ยสูงที่สุด หนึ่ง ครั้งนะครับ เพื่อให้ตัวเซิร์ฟเวอร์มัน snapshot สำหรับในเรื่องของการล็อกอินนะครับ อันนี้มันสำคัญมากขออนุญาตขยายความนิดนึงนะครับ ก็คือในกรณีที่คุณเล่นหลายตัวละครนะครับอายกตัวอย่างผมมีตัวละครที่สร้างใหม่นะครับ แล้วก็มีตัวละครเก่าที่เล่นไปไกลแล้วนะครับ ทางทีมงานได้บอกว่าหลังจาก patch อัปเดตวันที่ สิบแปด นะครับ ให้คุณทำการล็อกอินในตัวละครที่มี progression เยอะที่สุดคำว่า progression คืออะไร คือเปิด map เก็บเสา Lilith ทำ side quest เคลียร์ dungeon อะไรต่างๆนะครับ ตัวที่มี progression สูงสุด อย่าลืมล็อกอินหนึ่งครั้งด้วยนะครับ เพราะว่าตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันจะทำการ snapshot progression ของตัวละครนั้นๆ ในกรณีที่แบบว่าคุณอาจจะมีตัวละครเลเวลร้อยแล้ว เก็บ side quest เก็บ dungeon หมดแล้ว เปิดเสา Lilith ครบหมดแล้ว แล้วก็มาเล่นตัวละครใหม่นะครับ แต่ว่าตั้งแต่วันที่ สิบแปด เป็นต้นไป คุณลืมที่จะมาล็อกอินนะครับ progression นั้นมันจะไม่ตามไปด้วยนะครับ เรื่องนี้สำคัญมากก็ให้ระวังด้วย หัวข้อต่อมาที่มันจะตามไปด้วยในตัวละครซีซั่นนะครับ อันนี้ผมขอเรียกรวมๆว่าเป็น Region Progress ก็แล้วกันนะ จริงๆ มันก็คือไอ้ progression ที่ผมอธิบายไปในหัวข้อมาสักครู่นะครับ หรือว่าที่หลายๆ คนเรียกว่าการเก็บแต้ม renown นะครับ ใน หก หัวข้อนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะสรุปเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับตัวละครซีซั่นเสา waypoint ตามไปนะครับ Area Discover หรือว่าการเปิด map ตามไป Stronghold อันนี้ผมทราบว่ามันจะเปิดแผนที่ให้ให้เรามองเห็น Stronghold แล้ว แต่ว่า dungeon ของ Stronghold เนี่ยทราบว่าจะยังไม่ได้เคลียร์นะครับ เราจะต้องทำการเคลียร์ใหม่อีกหนึ่งครั้ง เช่นเดียวกันกับ side dungeon นะครับ เราจะเปิดแผนที่ทั้งหมดแล้ว เราจะมองเห็น dungeon แล้ว แต่ว่าไอ้ส่วนของการเคลียร์ dungeon เนี่ยมันจะเป็นศูนย์ เราจะต้องทำการเคลียร์ side dungeon นั้นๆใหม่ในซีซั่นหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ ต่อมาเป็น side quest นะครับ อันนี้ side quest เนี่ยเป็นที่ถกเถียงกันพอสมควร เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยในช่วงแรก ๆ ที่ทีมงานเขาได้ทำการ live stream นะครับเขาบอกว่า side quest เนี่ยมันจะต้องทำใหม่ แต่ล่าสุดที่ผมไปนั่งฟัง เหมือนผมจะได้ยินว่ามันไม่ต้องทำใหม่แล้วนะครับ ใครที่ทำ quest ฟ้าเสร็จหมดแล้วเนี่ยอย่างของผมเนี่ยเห็นไหม Fracture Peak เนี่ยผมเก็บเป็นแบบว่า Region Complete นะ เก็บทุกอย่างเขียวหมดแล้วนะครับเนี่ย Dry Steppes ผมก็ quest ฟ้าเขียวหมดแล้วนะครับ เหลือแค่ในส่วนนี้เท่านั้นเองนะครับ side dungeon ที่ยังไม่จบที่เหลือจบหมดแล้ว Scold's Glen นะครับอันนี้ผมก็เขียวหมดแล้วยกเว้น side dungeon เช่นกัน แล้วก็จากที่ผมได้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเขาก็บอกว่าตอนนี้เนี่ย side quest แล้วก็รวมถึง priority quest ด้วยนะครับไม่ต้องทำใหม่แล้วนะครับ ต่อมาก็จะเป็น Altar of Lilith นะครับ ตรงนี้เนี่ยตามไปด้วยแน่นอนทั้งเสาที่เปิดแล้วและ stat โบนัสที่ได้จากเสานะครับ จะตามไปยังตัวละครใหม่ทันที สรุปว่าใน หก หัวข้อนี้นะครับ มันก็จะมีแค่ในส่วนของ Stronghold กับ Side Dungeon เท่านั้นเองที่ไม่ตามไป แล้วมันจะส่งผลยังไงบ้าง มันก็จะส่งผลตรงนี้ครับ ในเรื่องของแต้ม renown ในแต่ละพื้นที่นะครับ รางวัลที่ได้จาก renown เนี่ย อันนี้คุณดูง่ายๆนะครับ มันจะมีรางวัลอยู่ สอง แบบนะครับ ก็คือ claim by each character กับ unlock for all character on a realm นะครับ ให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นปะมันจะมีรูปที่เป็นเนี่ย claim by each character เนี่ยนะครับ มันจะเป็นแค่โบนัส เอ็กซ์ พี แล้วก็ Gold เล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับที่มันจะได้แยกในแต่ละ character ส่วนสิ่งที่มันจะตามไปในทุกๆ character รวมไปถึง character season เนี่ยโอ้โหนี่เลย skill point นะครับนี่ confirm แล้วว่าตามแน่นอน Potion Capacity confirm แล้วว่าตามแน่นอน Skill Point อันนี้ก็ confirm แล้วว่าตามนะครับ Max Obol อันนี้ก็ตามไปด้วยนะครับ แล้วก็ Paragon Point อันนี้เนี่ยทราบว่าก็ตามไปเช่นกัน เพียงแต่ว่าตัวละครเราเนี่ยมันจะเปิดใช้งาน Paragon Board ได้ตอนเลเวล ห้าสิบ ใช่ไหมครับ หมายความว่ามันจะไม่ได้ได้แต้ม Paragon Board มันตั้งแต่คุณสร้างตัวละครนะ คุณจะต้องเก็บเลเวลจนถึง ห้าสิบ เพื่อให้มันเปิด Paragon Board ได้ก่อนนะครับ ถึงจะได้แต้ม Paragon มาด้วย แต่ตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่าไอ้ส่วนของแต้ม Renown เนี่ยที่มันตามของตัวละครเราไปเนี่ยมันจะเพียงพอที่จะปลดล็อกไอ้ขั้นสุดท้ายของรางวัลตรงนี้หรือยังนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยไอ้ Stronghold กับ Side Dungeon เรายังไม่ได้เคลียร์เลยใช่ไหมครับ มีความเป็นไปได้ว่าแต้ม Renown เนี่ยมันอาจจะยังไม่ถึง แต่ว่าอันนั้นก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ ถ้าแต้มมันไม่ถึงนะครับ คุณก็เพียงแค่วิ่งไปเก็บ Stronghold แล้วก็ Side Dungeon นะครับ แป๊บเดียวนะครับ ตรงนี้มันก็ปลดล็อกแล้ว เพราะว่า Stronghold อันนึงเนี่ยได้ตั้งร้อยแต้มนะครับ เนี่ยมีสาม Stronghold ก็สามร้อยแต้ม Side Dungeon เนี่ยดันละสามสิบแต้ม ลงแป๊บเดียวนะ ตรงนี้ก็ปลดล็อกแล้วนะครับ ดูเรื่องที่มันตามไปยังตัวละครซีซั่นกันแล้วนะครับ ต่อมามาดูเรื่องที่ไม่ตามไปตัวละครซีซั่นกันบ้าง อันดับแรกก็คือ Codex of Power นะครับ Codex of Power ทั้งหมดที่คุณทำการเคลียร์ dungeon และปลดล็อกได้มาแล้วเนี่ยนะครับ จะไม่ตามไปในตัวละครซีซั่นด้วย เนื่องจากอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่า side dungeon ทั้งหมดมันจะต้องเคลียร์ใหม่อีกหนึ่งครั้ง หมายความว่าในตัวละครซีซั่นหนึ่งคุณจะต้องทำการลง dungeon ซีซั่นใหม่ทั้งหมดเพื่อปลดล็อก Aspect ใน Codex of Power ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ แต่จริงๆ บางคนตรงนี้ไม่ค่อยได้ซีเรียสเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เราก็แบบไปลุ้น Aspect จาก Legendary กันอยู่แล้วนะครับ แต่ในช่วงต้นเกมนะครับ โดยเฉพาะมือใหม่ที่รู้สึกว่าแบบโอ้โห อาชีพนี้เล่นยากจัง อาชีพนู้นเล่นยากจัง ความจริงแล้วมันมีเทคนิคการเริ่มต้นให้ง่ายขึ้น ก็คือรีบไปเคลียร์ dungeon ที่มัน drop Codex of Power ดีๆ มาใช้ช่วงต้นเกมก่อนนะครับ เพราะว่าช่วงต้นเกมคนส่วนใหญ่เนี่ยก็วิ่งทำ quest วิ่งเก็บเลเวลไม่ได้สนใจบิวตัวละครใช่ไหม จะบอกว่า Aspect ที่มันสามารถใช้ได้ตั้งแต่ต้นเกมใน Codex of Power นี่แหละนะครับสำคัญมากๆ จะทำให้ชีวิตการเล่นแบบ ห้าสิบ เลเวลแรกของคุณเนี่ยง่ายดายมากขึ้นนะครับ อีกหนึ่งอย่างที่จะไม่ตามไปนะครับก็คือไอเทมทั้งหลายที่มีอยู่ในตัวละครหลักนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นของที่เก็บอยู่ในหีบทั้งหลายนะครับเนี่ยใครเก็บอะไรไว้เยอะๆนะนี่ไม่ได้ตามไปในซีซั่นนะครับเริ่มใหม่ทั้งหมด รวมไปถึงพวก material นะครับต่างๆนะครับเนี่ยแร่ในการตีบวกพืชหนังสัตว์ ชิ้นส่วน monster แล้วก็ของที่ได้จากการย่อยที่ใช้ในการอัพกล่องอัปเกรดเจาะรูอุปกรณ์ทั้งหลายนะครับทั้งหมดนี้เนี่ยไม่ได้ตามไปในตัวละครซีซั่นด้วยนะครับจำเป็นจะต้องเก็บใหม่ทั้งหมดเลย รวมไปถึงเงินด้วยนะ ก็แน่นอนสร้างตัวละครใหม่นะครับตรงนี้มันก็ไม่ได้ตามไปอยู่แล้วนะ เน้นย้ำกันสักนิดนึงนะครับ เรื่องนี้สำคัญมากๆเลยนะฮะสำหรับการล็อกอินตัวละครที่มี progression สูงสุดใน ไอ ดี ของคุณนะครับยกตัวอย่างคุณอาจจะเล่นหลายตัวละคร เล่นตัวละครแรกเลเวลร้อยไปแล้ว เล่นตัวละครที่ สอง ที่ สาม ที่ สี่ ต่อนะครับ อย่าลืมนะครับ หลัง patch อัปเดตวันที่ สิบแปด กรกฎาคม อย่าลืมที่จะล็อกอินนะครับตัวละครที่มี progression ไกลที่สุดเยอะที่สุดเข้าเกมด้วย หนึ่ง ครั้งเพื่อให้เซิร์ฟเวอร์มา snapshot นะครับแต่ว่าตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าสมมุติว่าคุณลืมล็อกอินหลังวันที่ สิบแปด แต่พอซีซั่นเปิดแล้วคุณกลับมาล็อกอินให้เซิร์ฟเวอร์มา snapshot แล้วก็ไปสร้างตัวละครใหม่สำหรับ เอส เอส หนึ่ง เนี่ยมันจะมันจะบันทึก progression ให้ไหมอันนี้อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ต้องขออภัย แต่ที่แน่ๆการพลาดไว้ก่อนนะครับผมล็อกอินไว้ก่อนแหละดีที่สุดนะฮะก็สรุปไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับประเด็นต่างๆที่คุณควรทราบก่อนที่ซีซั่นหนึ่งของเกม Diablo สี่ จะเริ่มต้นนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ เช่นเคยนะครับใครชื่นชอบคลิปนี้แล้วก็ใครที่เล่น Diablo อยู่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ ติดตามกันไว้จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากเกม Diablo สี่ ที่ผมจะทำมาให้รับชมกันอีกในอนาคตนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ Top Game Thailand คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ